มาแปลเรามาทายหัวอะไรเอ่ย มามักใครจะได้ทายก่อน
โอ้ จอดอีกแล้ว
หัวใจค่ะ
มีจ้า
เท่าไหร่คะ
มีอย่างละดอกจ้า
อุ้ยข่อยนึกว่ามันได้หลาย ๆ ดอก ไป
เหลือง
อุ้ย
ไม่มีจ้าโบเบะ
หัวหน้าค่ะ
มีค่ะ
เฮ้อจักดอกจ้า
ดอกเดียว
ดี โอ้ยเหลียงคือกันจ้าเหลียง
ได้ยังเรียน หัวเข่าค่ะ
มีค่ะ
โอ้
จักโอ้ลืม
ดอกเดียวค่ะ
ดอกเดียวค่ะ เอาดอกอันนี้เบิ่งกันนะเรียน โอ้ว่าจะเอาดอกน้อยๆบ่ติดตั้ม
หัวหมอจ้า
มีค่ะ
โอ้
โอ้ย เสียดายเด้
หัวไหล่ค่ะ
ไม่มีจ้า
อืมหัวไหล่บ่มี
หัวดีค่ะ
มีจ้า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้ายได้เขียวแล้วอาตายตายตึงตึงแล้วอ่ะตึงตึงตึงได้แล้วรางวัล
ได้ยังเรียน อีพ่ออีแม่เอ้ย หัวกระไดค่ะ
ไม่มีจ้า
หัวหมูจ้า
ไม่มีจ้า
เอา
อย่าเด้ออย่าเด้อบ่มีเด้อบ่มี
ลอย ที่หลักของเพื่อนจังใด
หัวหอมค่ะ
มีค่
เออ
หัว
ะ
โอ้ย
หอม
รักกันแล้วสิรักกันรักเดียวเนี่ย
อืม
โอ้ว
โอ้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 แดงมาแล้ว หัว หัวคะแนนค่ะ
ไม่มีจ้า
หัวคะแนนตี
อืม
เออหัวกระเด็นค่ะ
ไม่มีจ้า
หัววัวค่ะ
ไม่มีจ้า
หัวขาด
ไม่มีจ้า
หัวโขนค่ะ
มีค่ะ
เอ
โอ้
อเรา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 ถอยนะเถอะ โอ้ยเสียดายเด้
ฮะ
ทุกอันมีค่านะ เพราะว่าถ้าหมดแล้ว
อืมเสียดายจังเลย
เอ่อ หัวไชเท้าค่ะ
ไม่มีจ้า
หัวคาจ้า
ไม่มีจ้า
หัวตะไคร้
ไม่มีจ้า
หัว กระชาย
ไม่มีจ้า
ไปหอดหัวกะไส้หัวข้อ
ไม่มีจ้า
หัว อัน หัวงอกจ้าหัวงอก
มีค่ะ
ว้ายหัวงอกมีโอ้ยเฮ้ยเฮ็ดจังไดสิถือ
ว้าย
นะคะ
โอ้ยสามลูกแล้วสันพลาดไปแล้วอืมมาเสียดายแท้นอ
โอ้ย อีพออีแม่เอ้ยเอ่อ หัวสะพานค่ะ
ไม่มีจ้ะ
อืม
หัวพญานาคค่ะ
ไม่มีค่ะ
หัวไก่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
หัวงูค่ะ
มีค่ะ
โอ้
ว้าวโอ้ยแตกวะเนาะแตกวะเนาะโอ้ยแตกวะแตกวะโอ้ยบ่ได้ดอก
ว ถือกอยู่บนน้อบัด โอ้ ว แตกอยู่
แตกแล้วก็ได้
หัวเน่าค่ะ
ไม่มีจ้า
อืมบ่มีแจากหัวบัดหัวยัง
หัวกะโหลกค่ะ
ไม่มีจ้า
หัวกะโหลกแล้ว
อืม
หัวกะโหลก หัวแม่มือค่ะ
ไม่มีจ้า
หัวไถจ้ะ
ไม่มีจ้า
หัวล้าน
มีค่ะ
โอ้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 
มันถือแจกของกันนะ
โอ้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 ปะไดอ่ะ
อยู่ไหนทองเล่น โอ้ว
มีไหมคะ
บอกค่ะ
ว้ายได้อยู่ได้อยู่
ตั้ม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 
หัวโลนจ้าว้ายถือกบ่ถือกบ่เปียข่อยสิถือกบ่น้ำเจ้าบ่
เอาเอาพอจะดูน้ำเจ้า
โอ้ยสีเหลืองอีแล้วข่อยบ่ได้ดอกแปร
หัวร้อนบ่
วันนี้เจ้าสิหัวหยัง
หัวหยองมีบ่คะ
ไม่มีจ้า
หัวดอนมีบ่ค่ะ หัวดอนดอน
ไม่มีค่ะ
เจ้าจะพัก อืมหัวยังเอกบานนี่
อ้าว
เออ หัวงูไปแล้ว หัวยังอีกหัวอะไร หัว หัวมีเหา
ไม่มีจ้า
โอ้หัวมีเหาติ เจ้าหัวมีเหาแล้วค่อยกะสิ หัวบาด
หัวก๊อกค่ะ
หัวกอก
มีจ้าหัวบาทกับว่ามีหัว
หัวบาด หัวบาดหัวเป็นแผลกับบ่มีไปดิหัวอืมหัวอันเออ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 
หัวก๊อกกับบ่มี เอาแต่แม่
เอาอย่างนี้ค่ะ
หัวหัว
มันจะหมดเวลา
โอ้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 
ค่ะ
เดี๋ยวกรรมการจะใบ้ ใครตอบได้คือตอบเลยนะคะ ใครตอบได้คือได้โยนนะต่อไปนี้นะคะ
จ้าจ้าจ้า
ไม่ต้องสลับกันนะ
จ้า
คำใบ้คือ สีขาว
หัวกะทิ
ถูกต้องค่ะ
ตั้มหัวขาวอยังมาหัวงอกอีกติไป เหลือง
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
หัว
ต่อไปจะใบ้นะคะ ใครตอบได้ตอบนะคะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์มีค่ะ หัวอะไร
หัวเทียนจ้า
เราก็ขับรถมาเป็นเราก็ได้วะคนจะมาหัวแห้นรถ
โอ้ยเบิ้งเบิ้งโอ้ยเปียเอ้ยข่อยอยากให้ดิข่อยอยากให้เอาเด้บัดนี้
ต่อนะคะ
ค่ะ
หัวอะไรเอ่ย แสงแดดจะหมดแล้ว
หัวค่ำค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เจ้าเอาตัวไหนบ่ได้เรียน เอามันทั้งลังเอาเอา
เอาได้ก็เอาโลดเจ้าเลี้ยงเอา
โอ้ยเหลืองค่ะ
ได้อีกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
หัวหัวหัว
หัวหัว
ต่อไปคำใบ้คือ
หัว
อารมณ์ดี
หัวเราะค่ะ
ค่ะ
หัว
อะได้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 ถอยถอยถอย อันใดเนาะ
เอาแม่
เอ้ยเลี้ยงอีกแล้วค่ะบ่ได้
ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบห้าวัน
หัวปี
ถูกต้องค่ะ
ตั้มมันอยู่ใสนะ
โอ้
เอาเอา
ป้าชมพูมาป้าโตเธอหมานสามแล้ว
อีกหนึ่งลูกตั้ม
ตายตายตาย
ตั้ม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 ครับ
มันอยู่ใส่วะอีกลูกหนึ่งอืม
อยากไปเที่ยวทะเลไหมคะ
โอ้หัว
จะไป หัวหินจ้า อยากไปหัวหิน <laughs> ตึงอะตึงอยู่ใส่นอ
คือเร็วแถววะ
เป๊
จ้า
อันใดบอกแน่
คอยว่ามันอยู่ลูกเหี่ยวเหี่ยวคักคักๆเยี่ยนกันเจ้าเล่งเลย
เหี่ยวเตี้ย
โอ้ตลกแกยังเล่นบ่ได้อยู่
โมแน่
บ่ได้อีหลีเธอ
คอยว่ามันต้องอยู่เหี่ยวเหี่ยวนั่นล่ะ
ไปไป อืมย่านอยู่ มันจังคอยเหี่ยวให้
นะคะ
ค่ะ
คำใบ้คือ คนที่ ควบคุมลูกน้องได้
หัวหน้าค่ะ
ไม่ใช่
เอาโอ้
คนที่ควบคุมลูกน้อง
ค่ะถ้าลูกน้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้ หัวอะไร
หัวโจกบ่คะ
ถูกต้องค่ะ
ตั้ม
จก
เอาเบิ่งกันหน้าลูกหน่อยๆนี่มันแม่นหยังเรียน
เอาเบิ่งดู ให้มันได้เด้อ
โอ้
แน่เหลียงอีกแล้
ย
โอเค เรามาลุ้นมาค่ะ
ว
มาข้างหน้ากันจ้ะ
ไปจ้ะ
ยายเลี่ยนมีหนึ่งลูกใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ค่ะ
เอ่อยายเลี่ยนมีหนึ่งลูกใช่ไหมคะ
เลื่อน
มีจ้าหนึ่งลูกจ้า
ค่ะ เอายกขึ้นมา
อาจจะเป็นห้าร้อยก็ได้นะคะยายเลี่ยน
จ้า
มายายแปรสีอะไร
ไม่ค่อยแน่ใจจ้า
ห้าสิบจ้า
สีม่วง
ยี่สิบโอ้
เลื่อนอ้าว้าย
แตกขาแล้ว
ตำ ตำ ตำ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 
จ้า
เป็นไร
ตำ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 
โอ้ยดวงทำไมมันดีอย่างนี้ วันเนี้ยดวงมาเหรอ ดวงมาหรือเปล่า
เอาดีแล้วตัวนั่น
ได้สิบบาทจ้า
เออรับหนาเอาไหม
จ้า
อ่ะตึ้งๆหน่อยค่ะยายเลี่ยน
ตึงตึงตึง